สบายดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน นี่คือกำลังเตรียม งานสงกรานต์เนาะอยู่ที่มินนิโซตาสหรัฐอเมริกาสบายดี พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนทั้งในประเทศและต่างประเทศ อันนี้นี่คือมื้อสงกรานต์แต่ว่า snow ลงพี่น้อง สิหดน้ำได้อยู่บ่ล่ะพี่น้อง นี่คือ snow เด้อนี่นะ กำลังสิตบพระธาตุทราย กำลังเฮ็ดตบพระธาตุทรายกำลัง กองพระธาตุทรายอยู่ ตอนนี้ snow ลงแฮงแฮงนะ นี่คือเม็ด snow เด้อนี่ แต่ว่ากำลังเตรียม เต็นท์ก็ลงแบบนี้ อันนี้คือเต็นท์ <laughs> ลงไปแล้ว มันสิไหวอยู่บ่ล่ะนี่ นี่นะ กำลังตบกองพระธาตุทราย อันนี้เตรียมหม่องสิวางธง เตรียมหม่องสิวางธง พระธาตุทรายทั้งเบิดมีห้ากอง เฮ็ดตามประเพณีนะ <laughs> ประเพณีเฮ็ด ขี้ทรายก็ได้เอารถไปเลยตักเอา เพราะว่า มันถูกน้ำเนี่ย มันถูกน้ำถูกฝนถูกฝน อันนี้ snow ได้ปลิวเว้ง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 อยู่นี่แต่ว่าสิเฮ็ดสงกรานต์ได้นี่ สงกรานต์ได้นี่คือ snow สวยงามบ่พี่น้องสิหดน้ำกันได้อยู่บ่ล่ะบัดนี้ โอ้ย เป็นตาสะออนนี่แหละ ผู้ใดว่าอยู่เมืองนอกมัน สบายมาเด้อ ผู้ใดว่ามันสบายมาเด้อ กว่าจะได้ งานแต่ละอย่าง กว่าจะได้ กว่างานมันสิออกมาได้แต่ละอย่างมันบ่ได้ธรรมดา snow นี่ สิเฮ็ดสงกรานต์ได้นี่สิเฮ็ดบุญหดน้ำกันได้นี่นะ บุญหดน้ำ เฮ็ดงาน ถ้า snow อันนี้ตบ กองพระธาตุทรายเนาะ ตบกองพระธาตุทราย อันนี้เต็นท์เด้ออันนี้เด้อเต็นท์ พี่น้อง สิเฮ็ดจั่งใดล่ะบาดนี้ นี่ความลำบาก เพื่อสิจัดงานประเพณีได้แต่ละ เทื่อบ่ได้ธรรมดานี่ครูบาอาจารย์เพิ่นกำลังเตรียมหม้องที่จะ ใส่ติดธง โอ้ยสิหดน้ำกันได้อยู่บ่ล่ะพี่น้อง สิเฮ็ดจั่งใดล่ะบัดทีนี้ อุ้ย อันนี้มัน snow มัน snow โอ้ย พี่น้องเอ้ย แต่ว่างานเพิ่นสิ แต่ว่างานนี่เพิ่น มันหลุดมือจัง